ได้ครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์-นวินดา เบอร์ต๊อดตี้ค่ะ รับบทเป็นพริซิลล่าค่ะ ในเรื่องนะคะพริซิลล่าก็เป็นลูกของคุณหญิงศรีค่ะ เราก็จะพิเศษจากพี่น้องคนอื่นๆหน่อยๆ เพราะว่าเราเป็นเด็กพิเศษค่ะ เนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยตอนท้องเนี่ยเหมือนกับว่ากินยาแล้วก็เหมือนดูแลครรภ์ไม่ค่อยดีค่ะ เราก็เลยเกิดมาเหมือนไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ แต่ว่าจะเป็นเด็กที่ฉลาดค่ะ ก็คือเหมือนแบบคิดเลขเร็ว เล่นมีพรสวรรค์ในด้านดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยากค่ะ เพราะว่าคือก็คุยกับพี่หลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออเขาอยากได้ให้เหมือนแบบเป็นเด็กพิเศษ แต่ไม่ได้ดูเหมือนแบบไม่ได้ปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นแบบแค่จินตนาเป็นคนที่จินตนาการเหนือกว่าคนอื่นนะคะออกแนวเหมือนเป็นคนเพ้อฝันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยากค่ะก็คิดว่าคงจะไปเรียนการแสดงเพิ่มค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือบทมันยังแบบ มันยังมาไม่ครบอะค่ะก็ถ้ามาครบเมื่อไหร่หนูมีเต็มตัวแน่นอน ต้องไปเรียนกับครูเงาะชัวร์ๆค่ะช่วยแบบวิเคราะห์เรื่องบทวิธีคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการพูดมันก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่าเราอาจจะต้องพูดช้าลง หรือว่าเราก็ต้องการเดินเราก็ต้องไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เราก็เลยแบบว่าต้องทำการบ้านหนักอีกอย่างเป็นพีเรียดอาจจะมีแบบพวกศัพท์ ไทยโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องฝึกไว้พูดให้คล่องปากค่ะ ไม่งั้นก็คือคือคือแย่เราต้องทำการบ้านดีๆอะค่ะเพราะว่าเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยก็เล่นไว้ดีมาก ยังไงก็ต้องมีคนเปรียบเทียบอยู่แล้วค่ะ เราก็ต้องทำเต็มที่ค่ะ แล้วเชื่อว่าทุกๆคนก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ
โอเคครับ ฝากหนุนผลงานตัวเองแล้วก็ละครเรื่องนี้หน่อยว่า เอ้ย
ได้
คนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างครับ
ได้ค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามมิ้นนะคะ ในละครเรื่องคือหัตถาครองพิภพนะคะ ละครเรื่องนี้มีสาระนะคะ แล้วก็ให้แง่คิดเรื่องความรักระหว่างครอบครัว ความรักแม่ หรือว่าความรักระหว่างพี่น้องนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นละครสาระดีค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ คิดว่าเร็วๆนี้ค่ะทางช่องเจ็ดสีค่ะ